บันทึกวิดีโอตอนแกะพัสดุ มาแบบยับยับยู่ๆ อย่างนี้เลยครับเนี่ย ดูสิ มีอะไรเสียหาย หากมีเสียหายก็ตีคืนตามระเบียบครับ เอาไว้ทำไม มาแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ มันคือเครื่องชั่งน้ำหนักแบบหูหิ้วดิจิตอล นี่ โอ้โห โอ้โห ผมไม่คาดฝันเลยครับ ว่าผมจะได้ดีถึงขนาดนี้ ผมคิดว่ามันก็แค่เล็กไม่เกิน 3 นิ้ว หรือประมาณ 2 นิ้วครึ่ง และไม่คาดฝันว่าจะได้ห่วงสแตนเลสอันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแบบนี้นะครับ ไม่คาดหวังเลย เขาบอกว่ารับสเปคได้ถึง 200 กิโล ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ ผมกะคิดว่า เอ้ย อย่างต่ำเนี่ย แค่ 50 โลก็หรูแล้ว แต่พอผมได้ของจริงมาปุ๊บ ผมสัมผัสปุ๊บ ดูห่วงปุ๊บ อะไรปั๊บ ผมไม่แปลกใจแล้วครับ การรับน้ำหนักเนี่ย รับรองครับ มีเกิน 100 กิโลครับ โอ้ย สุดยอดครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่ะ ลองเปิดดูเป็นยังไง ไหน ไม่มีถ่าน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวต้องใส่ถ่านก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกที แต่ดูแล้ว โอ้โห ตัวเครื่อง โอ้ เนี่ยครับ เครื่องชั่งน้ำหนักควรจะมีไว้กับบ้าน ควรจะมีติดตัวไว้เนาะ กรณีชั่งของโกงของเก่า กรณีที่ว่าไปซื้ออะไรที่มีน้ำหนักเยอะๆ หากกลัวโดนโกงนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เครื่องนี้คือคำตอบครับ ประสิทธิภาพความแม่นยำนี่ไม่ต้องพูดถึง ผมเคยใช้มาหลายตัวแล้วแหละ บอกเลยครับว่าความแม่นยำเนี่ยแทบไม่ต่างอะไรกับพวกห้างดังๆ ขายของแล้วครับ โอ้ย เจ๋ง อย่างน้อยๆ นี่ 100 กิโลนี่รับได้สบาย ปูนกระสอบ 50 โลนี่ ไม่ต้องพูดถึงแล้วเนี่ย ดูจากความมาตรฐานแล้วเนี่ย โอ้ โอเค เอวังตามนั้นแหละ